วันนี้เราออกเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่สู่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เราเลือกไปกางเต็นท์กันที่ดงสน มีค่าเข้าพักก็อยู่ที่คนละ 30 บาท
เอาใหม่ดิหนึ่งสองสาม
เราได้ทำเลกางเต็นท์มุมสวย บรรยากาศดี เหมาะกับการพักผ่อนและทานมื้อค่ำของเรามากๆเลยค่ะ เวลา 7 โมงเช้า เรามุ่งหน้าสู่ไฮไลท์หลักของเราในทริปนี้ นั่นก็คือกิ่วแม่ปานค่ะ ในระหว่างที่เรารอคิวเพื่อขึ้นไปยังเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เราก็มายืนชมทะเลหมอกและถ่ายภาพสวยๆกันก่อนค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ น่าจะเป็นเพราะว่าไฮซีซั่นของภาคเหนือด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานค่ะ ด้านในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ วันนี้เรามีพี่แป้งเป็นไกด์นำทางค่ะ
1 กิโลเมตรแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงอีก1 กิโลนะคะ
ที่นี่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะสั้น 3 กิโลเมตร ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ 2,200 เมตร ที่นี่แบ่งออกเป็น 4 โซน มีทางเดินเป็นวงรอบที่กลับไปบรรจบกับทางเข้า เราเดินมาประมาณ 400 เมตร ก็จะเจอกับน้ำตกผาเสด็จ น้ำตกที่นี่เป็นธารน้ำจากห้วยแม่ปานลงมารวมกัน และไหลสู่แม่น้ำปิง โซนนี้เป็นโซนป่าดิบชื้น เราจะเจอต้นแข้งไก่ตลอดสองข้างทาง อีกทั้งพืชตระกูลมอสและเฟิร์น ที่ขึ้นอยู่หนาแน่นตามลำต้นไม้ใหญ่ โซนถัดมาเป็นทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ ที่มีสีเขียวขจีในช่วงฤดูฝน และจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนในช่วงฤดูแล้ง จุดไฮไลท์ของกิ่วแม่ปานอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อเราเดินมาถึงความเหนื่อยของเราก็ค่อยๆหายไปกับทะเลหมอกที่อยู่ด้านหน้า เป็นทะเลหมอกที่กว้างสุดลูกหูลูกตาจนต้องหยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพเอาไว้ ยืนสูดอากาศบริสุทธิ์ และชมไม้ป่านานาพันธุ์ โดยเฉพาะกุหลาบพันปีที่เป็นราชินีแห่งป่านี้ ซึ่งขึ้นอยู่ตามหน้าผาเป็นวงกว้าง และจะผลิดอกในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมเท่านั้น ใกล้ๆกันเราจะเจอผาแง้มน้อยหรือหินคู่รัก เส้นทางเดินกลับจะเป็นทางเดินขึ้นลงขึ้นลงเหมือนที่พี่ไกด์บอกเรา โซนนี้เป็นโซนป่าร้อนป่าหนาว เมื่อเดินมาสักพักเราจะพบกับต้นไม้สูงใหญ่ จนอดใจไม่ไหวที่จะต้องหยุดแหงนมองความสูง ซึ่งสายตาเราไม่สามารถวัดได้ จบการเดินทางของวันนี้ ขอบคุณพี่แป้งที่ดูแลเราตลอดเส้นทาง ก่อนจะไปกันต่อ เราก็แวะพักเติมพลังกันก่อนค่ะ
อร่อยมากบอกเลย Take mask and take earphone.
ตอนนี้เราขึ้นมากันที่จุดสูงสุดของประเทศไทย
ตรงนี้เป็นหมุดหลักฐาน
ตรงนี้เป็นหมุดหลักฐานจุดสูงสุดแดนสยามค่ะ ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเล 3,341 เมตร จากหิมาลัยถึงดอยอินทนนท์ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่อินทนนท์คือตรงที่เราอยู่ตรงนี้
ใจเย็นครับให้ใจเย็นครับ
จุดสุดท้ายของทริปนี้คือ พระมหาธาตุนภเมทนีดล และพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ เป็นพระมหาธาตุคู่พระบารมีรัชกาลที่ 9 และพระราชินี แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ